วันหนึ่งแก๊กได้รวบรวมพรรคพวกเพื่อจะเข้าไปหาหน่อไม้เพื่อนำมาขาย แก๊กเดินเข้ามาในป่ากับโซ่ของเขาที่หยิบมาด้วย เขามองหาหน่อไม้ที่ต้องการและกำลังเดินเข้าไปในทางที่เขาเห็นว่าน่าจะมีหน่อไม้อยู่ ในขณะที่เขากำลังเดินเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของศัตรูแก๊กหันไปมองและเห็นศัตรูสองคนกำลังวิ่งเข้ามาใกล้มากขึ้น แก๊กก้าวเข้ามาในป่าอย่างระมัดระวัง พร้อมดึงโซ่จากเอี้ยกล้องเพื่อตรวจสอบบริเวณแวดล้อมให้แน่ใจก่อนที่จะก้าวไปต่อไป ในขณะเดียวกันแวนก็ก้าวออกมาจากป่าอย่างมีศักดิ์ศรี ซึ่งทันทีที่เห็นกันทั้งสองก็เตรียมพร้อมต่อสู้ แก๊กดันโซ่ไปข้างหน้าและผลักมันออกไปในทิศทางของแวน แวนเลยใช้กงจักรขว้างออกมาจากฝ่ายซ้ายของเขา แต่แก๊กได้ทำการหลบหลีกด้วยการวิ่งออกไปทางขวาแล้วรีบดึงโซ่กลับมาเพื่อจับตาแวน แต่แวนก็รีบออกมาพลิกกงจักรของเขาและทำการโจมตีด้วยการกวนอย่างแรงที่เข้ามาเตะท้ายของแก๊ก แก๊กได้รับความเสียหายจากการโจมตีนี้ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อเพราะยังมีโอกาสในการทำลายแวน ดังนั้นเขาจึงรีบหันไปหลีกหลบออกไปเพื่อเตรียมการโจมตีใหม่ เมื่อรูอีเข้ามาช่วยแวนต่อสู้กับแก๊ก เขารู้ว่าจะต้องใช้กลยุทธ์เพื่อเอาชนะศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเขาได้ใช้ความชำนาญในการวางแผงสี่เหลี่ยมลงบนพื้น เพื่อทำให้แก๊กมึนงงและสับสนว่าจะเดินไปทางไหน แวนเห็นการกระทำนี้ของรูอีและรู้ว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการทำลายศัตรู ดังนั้นเขาได้ใช้กุญแจเลื่อนของเขาในการทำลายแผงสี่เหลี่ยมของรูอี แต่รูอีก็รีบเดินไปเปิดตัวว่าเป็นตัวใหม่ที่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาใหม่ และได้รับการฝึกฝนในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งนั่นเป็นเพียงเป้าหมายของรูอีในการมาช่วยเหลือทีมของเขา แก๊กก็รู้สึกมากเมื่อเห็นรูอีเข้ามาช่วยแวนและมองว่าสิ่งนี้ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ ดังนั้นเขาจึงโจมตีแวนและรูอีอย่างพิถีพิถัน แต่แวนและรูอีก็เตรียมตัวไว้ดีเพราะทั้งคู่ได้รับการฝึกฝนที่ดี และทั้งสองก็ใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การเปลี่ยนทิศทางอยู่เสมอและการหลบหลีกอย่างคล่องแคล่ว เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของแก๊ก บัตเตอร์ไฟวิ่งมาจากไหนไม่รู้กระโดดเข้าไปฟันผีเสื้อ แต่ผีเสื้อทำกระเด้งปลาโลมาขึ้นมาใส่ ทำให้บัตมึนงงไปสักพักในที่สุดบัตก็บาดเจ็บไปอีกคน แก๊กมองไปที่รูอีที่หายไปอย่างสงสัย แต่ไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับการหายตัวของรูอีเมื่อแก๊กก็รีบเข้ามาจับตัวรูอีแต่แวนเอาตัวเข้ามาบังทำให้แวนโดนจับมาแทนเซลิก้ายิงปืนใหญ่แต่แวนหลบเข้าพุ่มไม้ เมื่อแวนพบว่าเซลิก้าได้เป็นผู้ช่วยของแก๊กและผีเสื้อในการทำร้ายเขา แวนรู้สึกโกรธและตัดสินใจจะต่อสู้กับพวกเขาอีกครั้ง เมื่อแวนกำลังเตรียมต่อสู้กับพวกเขา มอทอสก็เข้ามาช่วยแวนในการต่อสู้ พวกเขาพยายามทำลายแก๊กและผีเสื้อให้ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ แก๊กจึงจำเป็นต้องพยายามหลบหนีและเข้าปกป้องตัวเองจากการโจมตีของแวนและมอทอด แต่แก๊กรู้ว่าต้องการต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองและสมาชิกในทีม ดังนั้นเขาจึงใช้โซ่ที่เขามีอยู่เพื่อกำจัดแวนและมอทอดจากระยะไกล โดยพวกเขาได้ต่อสู้กันอย่างรุนแรง แก๊กใช้โซ่ดึงแวนไปมาก่อนสะดุดขาแวน และผ่านไปยังมอทอดเพื่อต่อสู้กับเขา ในขณะที่มอทอดต่อสู้กับแก๊ก แวนก็ใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าไปโจมตีแก๊ก แต่แก๊กมีการเตรียมการดีเพียงพอและทำการหลีกเลี่ยงการโจมตีของแวน พวกเขาต่อสู้กันอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน แต่ในที่สุดแก๊กสามารถใช้โซ่ของเขาโจมตีมอทอดจนเขาบาดเจ็บหนักและแวนก็ไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้อีก แก๊กรีบหลบหนีจากการโจมตีของบัตและรูอิ โดยเขาใช้แนวคิดที่เรียนรู้มาจากการฝึกฝนตนเองในป่า และหลบหนีไปยังจุดที่เป็นปลอดภัยที่สุดในบริเวณนั้น แก๊กหาที่หลบได้ที่ป้อมปืนที่เคยสร้างไว้เมื่อก่อน และเขารีบวิ่งเข้าไปใต้ป้อมปืนนั้น บัตและรูอิทั้งสองเริ่มจับตายาว่าแก๊กไปที่ไหนแล้ว แต่พอพวกเขาเดินเข้าไปในป้อมปืนแล้ว ก็เห็นว่าแก๊กซ่อนอยู่ด้านหลังอย่างฉับไว และมีการเตรียมพร้อมโจมตีอย่างรอบคอบ แก๊กจึงหันเข้ามาโจมตีพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะเป็นอันตรายต่อเขา แก๊กใช้โซ่ที่เคยใช้ในการต่อสู้กับแวนมาก่อนหน้านี้ เพื่อโจมตีพวกเขาจากระยะไกลและนำพวกเขามาห่างจากป้อมปืน และระยะห่างนี้ทำให้แก๊กมีเวลาเตรียมพร้อมก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาโจมตีอีกครั้ง แก๊กหันกลับไปเข้าในป้อมปืนเพื่อเตรียมตัวก่อนการโจมตีต่อไป โดยเขาได้เตรียมตัวด้วยอาวุธและเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยให้เขามีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับพวกเขาขึ้นเป็นอย่างมาก แก๊กหลีกเลี่ยงการโจมตีของรูอิโดยทำให้รูอิหลุดพ้นไปได้และแวนก็ถูกทำให้บาดเจ็บอย่างมาก แก๊กจึงใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายป้อมปืนและดันบัตเตอร์ไฟให้ถอยหลัง จากนั้นเขาใช้แรงอึดเพื่อปกป้องตัวเองและดึงดาบของบัตออกมาใช้ และเขาพยายามจะต่อสู้กับบัตเตอร์ไฟแต่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมในการสู้รบนี้เป็นอย่างมาก เมื่อการต่อสู้มาถึงจุดพลิกผันรูอีเตรียมเรียกเพื่อนออกมาจากหลุม แก๊กไหวตัวทันจึงยืนรอดักไว้ในป่าหญ้าเมื่อแวนโผล่ออกมาแก๊กรีบดึงแวนแล้วทุบพื้นอย่างแรงเพื่อดึงรูอีเข้ามา แล้วทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็น เมื่อแก๊กบุกมาจับแวนที่หน้ากำแพงบ้าน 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 มาลอสบินลงมาจากฟ้าและใช้ดาบโจมตีแวน แวนจะไม่เป็นไรเพราะเขาได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าและมีการป้องกันด้วยไอ้หนุ่มเพิ่งเรียนเสร็จสมัยใหม่ที่มาช่วยหลังจากได้รับการฝึกฝนเป็นเวลานานในการใช้งานดาบเป็นอย่างมาก เมื่อแก๊กดึงรูอีมาได้มอทอสรีบวิ่งเข้ามาเจาะศัตรูจากด้านหลัง โดยใช้ความเร็วและความคล่องตัวของตนเป็นเครื่องมือช่วย แต่มาลอสวางคลื่นแสงพลังงานที่ออกจากดาบของมอทอสและใช้ดาบของเขาส่งกลับมาโจมตี แก๊กอยู่ใต้รอยยิ้มของตนเองสงสารเพื่อนร่วมทีมและตัดสินใจต่อสู้อีกครั้งมาลอสรู้ว่าต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าไปต่อสู้กับบัตเตอร์ฟลายรูอีประสบความล้มเหลวในการหลบหนีและจะต้องกลับมาช่วยเพื่อนอีกครั้ง แวนกลับมาช่วยเพื่อนร่วมทีมแต่ได้บอกว่าจะต้องใช้กำลังการ์ดของเขา ซันจูที่มาพร้อมกับเพื่อนใหม่เซลิก้ามาช่วยเหลือแก๊กและเพื่อนๆ แก๊กยืนอยู่ในห่วงโซ่ของกระรอกและเข้าสู่การต่อสู้กับมอทอดที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างเดียว แก๊กจึงหันหน้าไปพูดกับมอทอดว่า มอทอด เราสองคนเองเท่านั้นที่เหลืออยู่ในห่วงโซ่ของกระรอก อย่างที่เห็นแล้ว มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับเราทั้งสอง เราควรร่วมมือกันเพื่อทำลายกระรอกนี้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนแก๊กจากนั้นเริ่มโจมตีมอทอสโดยใช้โซ่ของกระรอกเพื่อดึงมอทอสมาห่างจากห่วงโซ่ และค่อยๆ โจมตีด้วยการใช้มือและเท้าของเขา มอทอสตอบโจทย์ด้วยการใช้พลังงานและ skill ในการต่อสู้ แต่แก๊กกลับตอบโต้ด้วยความเร็วและความแม่นยำ บัตเตอร์ไฟเข้ามาในบ่อน้ำมังกรเพื่อช่วยแก๊ก และพร้อมกันทั้งสองเริ่มต่อสู้กับมาลอสในบ่อน้ำมังกร โดยมีเครื่องดาบของบัตเตอร์ไฟช่วยในการต่อสู้ มาลอสในบ่อน้ำมังกรมีความแรงและเร็วที่สุด แต่บัตเตอร์ฟลายและแก๊กใช้กลยุทธ์ร่วมกันในการต่อสู้ โดยบัตเตอร์ฟลายใช้ดาบของเขาเพื่อรุกไปข้างหน้าของมาลอส และใช้ความเร็วเป็นกำลังในการหลบหลีก กลายเป็นฟ้าผ่าในขณะที่แก๊กใช้โซ่ของเขาเพื่อดึงมาลอส ลงมาใกล้ตัวและจากนั้นใช้ความแข็งแรงของเขาเพื่อต่อสู้และโจมตีมาลอส การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างรุนแรง แต่ด้วยความสามารถของทั้งสองฝ่ายที่ช่วยกันต่อสู้ มาลอสจึงไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้แก๊กและบัตเตอร์ฟลายสามารถชัยชนะมาลอสในบ่อน้ำมังกรได้ และออกมาจากบ่อน้ำอย่างปลอดภัย ขณะนี้เป็นเวลาของท่าโจมตีใหม่ของแก๊กที่มาพร้อมกับความสามารถพิเศษ โดยเขาดึงมือขึ้นแล้วตั้งตรงไปข้างหน้า และหันฝ่ามือขึ้นไปด้านบน จากนั้นเขาก็ดันมือลงไปเพื่อเป็นการเร่งความเร็วของแรงจูงใจ แล้วก็ดึงมือขึ้นอีกครั้ง เพื่อพุ่งโซ่เข้าไปล็อกแวนแวนไม่ทันตั้งตัวเพราะอยู่ไกลมาก เมื่อก่อนแค่ล็อกเฉยๆ แต่เดี๋ยวนี้ทำให้กลายเป็นน้ำแข็งเพิ่มด้วย และเขาจึงได้ใช้มือผลักขึ้นเพื่อส่งพลังขึ้นไปในฟ้า แล้วก็จับกำมือเข้าด้วยกัน ด้วยความเร็วและกำลังของทุกคนทำให้ปรากฏชนะการต่อสู้นี้ แต่เขาก็ยังต้องเจอกับภารกิจต่อไปของเขาที่ต้องปกป้องป่าและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้น และนี่คือการต่อสู้สุดท้ายในเรื่องนี้ มาเพลิดเพลินกับเราในช่อง YouTube และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่น่าสนุกสนานและเร้าใจได้เสมอ